สภาพบรรยากาศ การชม สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับวันนี้ครับ ที่บ้านยางหล่อศรีบุญเรืองหนองบัวลำพูครับ ก็กำลังติดตั้งระบบ กล้องผมมีปัญหาเรื่องการตั้งค่าครับวันนี้ครับ ไม่รู้มันเป็นอะไรของมันครับ ตั้งค่าแล้วมันก็ยังไม่ให้หมุนไลฟ์สดอยู่ ครับ แล้วก็อุโบสถครับ ใช้ไร่อ้อยใช้ทุ่งนา ก็ บรรยากาศดีมากครับวันนี้ระบบเสียง สามารถที่จะฟังได้แบบนุ่ม สนุกสนานขึ้นเครื่องอย่างแน่นอนครับ ปาด ไม่หอดลูกเล็กๆน้อยนั่งโทรนอนเบิ่งโทรศัพท์ผมครับ ลูกเล็กเด็กแดงก็มี มีทุกวัยครับทั้งเด็กและผู้ใหญ่ <laughs> ครับผมปลาตัวใดยังกินครับ ตำบักหุ่ง ปลาตัว ตำบักหุ่งลูกชิ้น
ไปลงเพจเจ้าทัว
ครับผมถ่ายแล้วเนี่ยครับถ่ายคลิปเลยล่ะ <laughs> มาจากบ้านไหนครับ
ม่วง
มันโนนม่วงโนนม่วงโนนไหม โอ้หน้ากลาง โนนม่วงโนนไหมกับบ่ไก่สนะ บ่ไก่บ่ไก่บ่ไก่ บ่ไก่แต่ก็ต้องมาตะเวนเนาะ มันหาหม่องจอดหม่องเซายาก
มันสิล้ำจากซุ่มเนี่ย
สามครับ สามทุ่ม
มาตั้งเจ็ดเดือนห้าโมงพุ่น
โอ้ก็สิพร้อมกันกับผมมันลาสนะ <laughs> เอาว่ากันว่าคำหลายแหละมันไม่หม่องจอดรถ หาหม่องจอดยากเห็นผมบ่ครับ
อ่าแต่คนเต็มนี่เก็บตังค์ได้เป็นล้านเลยเนี่ย
เห็นผมโอ้มีโทรศัพท์ผมสิกดให้ครับ
ไม่ใช่ดาเนี่ย
เขาสิเขาติดตามให้ผมแน่
ซื้อหยังซื้อเพจหยัง
ฮะ หมอลำมักมวนแปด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 ไทยเด้อ
แปดไทยเห็นปะ
ครับ
หมอลำถามมวนแปดแปดแปด
มักมวนมักมวน
มักมวน
แล้วก็ตองแปดแปดสามตัวนะ
แปดไทย
ครับแปดไทยเห็นเลยติดตามให้ผมแน่ ครับ
มีเลขบอกอยู่บ่
พี่น้อง พี่น้องบ้านโนนม่วงโนนไหมครับ หมอลำมักมวนแปดแปดแปด แปดไทยครับ
เออไม่อยากเออจำได้แล้วไม่เหยียบสุภาพก็เดินมาจริง
ครับ แม่นบ่ อืม ก็เป็น ก็ไปก็ไปดาวน์โหลดเอาตัว ก็ไปโหลดน้ำผมนี่แต่ว่าให้เปลี่ยนแน่แบบว่าเขาก็ตัดออกแน่นะ อย่าไปเอาอย่าไปเอาเบิดมันสิซ้ำกัน เขาก็ตัดห้อนเอา
ด้วยฮะ
โอ้ ของผมพันพันผมก็ได้เก้าพันสี่นึง
ฮะ
แต่แต่ YouTube บ่ได้อยู่
อ๋อจะเรียกวันทานจ้ะ
ครับ
ระเบิด
ผมเพิ่งเฮ็ดไปทั่วทิพย์ทั่วแดนอยู่อันเพจน่ะบ่ได้เงินดอก ครับ
ยูทูบได้แล้วนะ
YouTube ได้แต่หลายปีแล้ว ครับ
ทำไง
เดี๋ยวก็เกิดกับ
หั้งบ่เหลือดอกเงิน YouTube เด้อเอาไปขี่รถเบิ่งหมอลำเบิด
ไปน้ำหมอลำนี่เจ้
<laughs> ขนาดใดร้อยกิโลนี่ก็ไป
เอ้าลอตเตอรี่ตัวนี้
ครับผมครับโอ้บ้านนั้นเมืองนั้นใหม่ครับพี่น้อง
มีที่เยอะแยะ
หอบลูกจูงหลานมา มาดูหมอลำครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงหมอลำโซเชียล อันดับหนึ่งเมืองไทย ครับ
เล่นรอบเดียวพอแล้วก็มากินข้าว
นี่ก็ตำบักฮวงครับนี่ก็ตำบักฮวงคือกัน โอ้มีหลายโกกหลายซุ่มเนาะกินตำบักฮวงเนี่ยมาจากไสคุณยายบ้านใด เป็นแฟนคลับผู้ใด เป็นหลาย เบิดสุคนในคณะเนี่ย โอ้ เริ่มต้นกับอุ๋งอิ๋ง <laughs> เออเริ่มต้นกับอุ๋งอิ๋ง ใช่บ่ครับ มักเบิดคู่คน ว่าแต่ลำให้เบิ่งเนาะ คันตีกันให้เบิ่งหน้าฮ้านมักบ่ <laughs> ว่าแต่หมอลำลำให้เบิ่งมักเบิดเนาะตีกันในฮ้านหน้าฮ้านบ่มักหลาย ครับพี่น้อง หลายอีหลีเด็กเด็กน้อยเนี่ยก็เยอะ ครับเด็กเล็กเด็กน้อยก็เยอะ ข้างบนเสร็จแล้วครับ ก็รอเครื่องดนตรีเข้า ข้างบนเสร็จแล้วก็รอเครื่องดนตรีครับ พอเครื่องดนตรีเข้าก็จะเริ่มซ้อม ครับ ประลองเครื่องดนตรี ก็ถึงเวลาประมาณสองทุ่มกว่าสามทุ่ม ก็จะได้แล้วและแสดงแล้ว ครับ
ความสวยก็เพิ่มความรวย ก็เพิ่มความสุขเพิ่มความเจริญ นะฮะสร้างโบสถ์ร่วมกัน นะครับขอให้แล้วเสร็จพี่น้องเอ๋ย นะตามกำลังศรัทธาเจตนาใจ มันมากน้อยร้อยครั้ง ขอให้ได้ตั้งจิตอธิษฐาน นะครับ